เออ บ่ได้กิ๋นละ แมงมันปูไปเหีย เนี่ย บ่ใจ้ของผมครับ
เออ เอา
ผมขอหน่อย
แหม แบ่งไป แบ่งไป
แบ่งหน่อยเนาะ
เหลนเบาหน่อย
แบ่งหื้อก็กิ๋นหน่อย
อี้ก่ะ เจื้อเสม เจื้อเสม เจื้อเสม
อี้ก่ะ
แบ่งกั๋นไป
แบ่งกั๋นกิ๋น เอ้ย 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 เอ้ย
ระวังมันบิน
พอนะ พอนะ พอนะ
เดี๋ยวก่อน ยุ่มใส่มือ
แบ่งมากลัวเนี่ย กลัวมันบินนะ
อ้าว พอละ โอ้ย ของเกียม ของเกียม ต้อง นี่
นี่ เอา
นี่ พอนะ ลูกเปิ้น โอ้ย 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 จ้วยกั๋นเยอะ จ้วยกั๋นเยอะ
ค้อนไอ้เหลน ไอ้เหลน ค้อน ไอ้เหลน ค้อนละ
เดี๋ยวก่อน
จ้วยกั๋นเยอะ จ้วยกั๋นเยอะ
เอ้ย เยอะนะ
โอ้โห โอ้ มันขวดมันเถอะยากเหรอ
เอาไปกิ๋นมาว่าห้ามเสียมันบินไปนะ
ครับ ผมเก็บมาได้ครับ ผมขอแบ่งเปิ้น
อี้ก่ะเหลน อี้ก่ะเหลน
แม่มันขอมือ
อี้ก่ะเหลน
นี่ นี่ กุ้มน้ำพริกแล้วเนอะ
เกิ่งขวด
คั่วแมงมันก่อนนะครับ ตี้แบ่งของครูแอนมาตะคืนนะ จะเอาต๋ำน้ำพริกเน่อวันนี้นะ กิ๋นป้องปี๋ป้องเดือนก็ยังดีละ เฮาไปเซาะไปเก็บเป๋นแมงมันปูเหีย แมงมันครับ อาหารต๋ามฤดูกาล แป้งขนาดเน่อปี๋นี้นะ เขียม ฮูไหนฮูไหนก็เป๋นตั๋วปูเหียหมดอะ ก๋ายเป๋นกะปูไปเหียหมด เดี๋ยวหื้อยายอวนคั่วก่อนนะครับ คั่วแล้วเฮาจะเอามาต๋ำ ต๋ำน้ำพริก ลวกผัก ผักกับผักลวกอย่างเหมาะ ต้มหน่อนะครับ จะเอากับน้ำพริกแมงมันเนาะ เหมาะของเน่อ หน่อต้ม หน่อออกใหม่นะครับ หน่อฝนตกมาหน่อเริ่มออก กับน้ำพริกแมงมันเนี่ย ก็เข้ากั๋น เข้ากั๋น นี่ก็จะเป๋นบะเขือนะครับ บะเขือยาวน้อยนะครับ บะแขว้งนะครับ แล้วก็ยอดจีจ้อ จะเอาลวกกับน้ำพริกแมงมันเหมือนกั๋นนะครับ เดี๋ยวเฮาจะต๋ำน้ำพริกแมงมันกั๋นเลยนะครับ วันนี้เฮาจะใจ๊พริกดิบนะครับ ใจ๊พริกหนุ่ม แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ หอมนะครับ หอมเอาหมกเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเทียมนี่จะใจ๊เป๋นกระเทียมดิบครับ ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มต๋ำน้ำพริกกั๋นแล้วเน่อ วัตถุดิบตี้สำคัญของเฮาก็คือแมงมันนะครับ เก็บบ่ได้ไหนขอแบ่งเปิ้นมา นี่นะครับ แมงมันคั่วของเฮานะครับ เดี๋ยวจะเอาต๋ำน้ำพริกกั๋นเน่อ นี่ก็จะเป็นผักลวกกับหน่อต้มนะครับ ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยายอ้วนก็จะเริ่มตำน้ำพริกแมงมันแล้วนะครับ ครับ ยายอ้วนจะตำน้ำพริกแมงมันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเอากระเทียม
กระเทียมลงก่อน
กระเทียมลงไปก่อน นี่ก็จะเป็นเกลือนะครับ เกลือกับชูรสนะ ใส่ด้วยกันละ โขลกนะครับ วันนี้ใช้เป็นเกลือป่น
ต่อไปพริกแต้
ต่อไปใส่พริกขี้หนูนะครับ พริกแต้ลงไป โขลก แมงมันนี่ต้องขอขอบคุณครูแอนนะครับ แบ่งแมงมัน ขอแบ่งครูแอนมาเพื่อจะเอามาตำน้ำพริกนะครับ ต่อไปใส่พริกหนุ่มนะครับ
แค่นั้น หมด
ตาข้างโคกหันอันอยู่นะครับ อาหารตามฤดูกาลนะครับ ปีนี้หายากขนาดเลย ยังบ่ได้ฮูได้เก็บกับเปิ้นสักกำเดียวนะครับ ไล่เก็บก็บินมาหาไฟตะอั้นเนี่ย บ่แล้วใจ๋ครับ ใส่ไปหมดเลยเหรอ โขลกกระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็พริกหนุ่ม เกลือ ชูรสนะครับ โขลกเข้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปก็จะใส่หอมแดงนะครับ หอมแดงหมกนะ หอมนี่เป็นหอมแขก อันนี้ถ้าใครจะตำน้ำพริกหนุ่ม แค่เนี้ยนะครับ เป็นน้ำพริกหนุ่มละ
นี่ก็กินได้เลย
นี่ก็กินได้แล้วนะครับ แต่นี่ยายอ้วนจะใส่แมงมันนะครับ ใส่ลงไป น้ำพริกแมงมันนะครับ กิ๋นป้องปี๋ป้องเดือน ปี๋ไหนมีเตื้องนะครับ หายากขนาดปี๋นี้ ตี้เกยได้ตี้เกยเก็บก็ก๋ายเป๋นแมงมันปูไปเหียนะครับ เป๋นตั๋วปู้ตั๋วปู้ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกแมงมันของเฮาเน่อ ครับ นี่ก็จะเป๋นผักลวกนะครับ หน่อต้ม ผักลวก มะเขือลวกนะครับ กิ๋นกับน้ำพริกแมงมันนะครับ ใผบ่ได้กิ๋นข้าวมากิ๋นตวยกั๋นนะครับ เดี๋ยวขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะครับ กิ๋นข้าวขวายขนาดวันเนี้ย มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ
น้ำพริกแมง
น้ำพริกแมงมันครับ
ลำลำ ของใหญ่
ถามน้ำปลาก่อน <laughs> ถามหาน้ำปลาก่อนละ
เผ็ดนั่นแหละ
โอ้ เหมาะ มันดี กับหน่อตี๋เจ้าครับ
ครับหน่อ
นี่แมงมันครับ แมงมัน อ้าว เหมาะ หน่อลวกหน่อต้มครับ
เดี๋ยว
เหมาะขนาดมันครับ จะเอาคั่วกิ๋นกับบักกุ้มกิ๋นนะครับ เอาต๋ามน้ำพริกก่อน แบ่งของครูแอนมา พอไปเซาะอเมริกาแมงมันปู เอาแขว้งครับ เอาแขว้งเสียมให้ ช่วงแล้งมันฮ้อนนะครับ ช่วงแล้งเนี่ย ดอกร่วงไปหมด
เหมาะเลย คนตี้อันมักพริกหน่อยจับแบบนี้ มันพริกมักพริก
ครับ
แต่เปิ้นมักจับเนี่ย
ลูกค้ามากิ๋นข้าว มาหันเข้าใจ๋ว่าน่ากิ๋นขนาดเลยเหรอ
แต่แม่ก็จะตำให้ยังมันน่ากิ๋นขนาดนี้
คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แมงมันครับ